เกิดอะไรขึ้นกับรถไฟฟ้ายี่ห้อนี้ที่มีการลดล้างสต็อกแถมดีลเลอร์เนี่ยก็ทยอยปิดตัวกันไปเรื่อยๆแหล่งข่าวจากตัวแทนจำหน่ายรถยนต์รายใหญ่เนี่ยก็มีการเปิดเผยว่าขณะนี้เนี่ยสถานการณ์ของ NETA ในประเทศไทยเนี่ยถือว่ามีความคลุมเครือแล้วก็ไม่ชัดเจนอย่างยิ่งส่วนดีลเลอร์เนี่ยก็มีความกังวลค่อนข้างสูงที่ผ่านมาดีลเลอร์รายใหญ่ๆเนี่ยก็พยายามเคลียร์รถออกจากสต็อกให้ได้มากที่สุดเนื่องจากไม่มั่นใจกับสถานการณ์ดีลเลอร์บางรายเนี่ยก็สามารถเคลียร์รถออกได้หมดสต็อกแล้วก็ตัดสินใจยุติการเป็นดีลเลอร์จำหน่ายรถในทันทีตัวแทนรายใหญ่ๆของ NETA เนี่ยก็ทยอยปิดตัวกันไปหลายโชว์รูมซึ่งสาเหตุเนี่ยก็เนื่องมาจากความไม่มั่นใจในทิศทางการดำเนินธุรกิจของ NETA ในประเทศไทยนอกจากนี้ทาง NETA ไทยแลนด์เนี่ยก็ได้พยายามเร่งเคลียร์รถยนต์ออกให้หมดเพื่อเป็นการระบายสต็อกทำให้ถูกมองว่า NETA ไทยแลนด์เนี่ยอาการไม่ค่อยสู้ดีนักนอกจากนี้ในแวดวงอุตสาหกรรมรถยนต์เนี่ยเขายังมีการคาดการณ์ว่าสถานการณ์ของ NETA ในประเทศไทยเนี่ยยากที่จะไปต่อได้อีกทั้งบริษัทแม่ในประเทศจีนเนี่ยก็มีการประสบปัญหาด้านการเงินประสบภาวะขาดทุนสูงถึงหนึ่งแสนล้านหยวนหรือประมาณสี่แสนล้านบาทจนสุดท้ายเนี่ย NETA ก็ได้ตัดสินใจยุติการดำเนินธุรกิจในหลายๆประเทศอย่างเช่นมาเลเซียแล้วก็สิงคโปร์ซึ่งแน่นอนปัญหาสภาพคล่องของบริษัทแม่ก็ย่อมส่งผลต่อกิจการ NETA ในประเทศไทยด้วยเช่นกันขณะเดียวกันกลุ่มผู้ใช้รถยนต์ NETA ที่ไม่ได้รับการดูแลในส่วนของงานบริการหลังการขายก็มีออกมาให้เห็นอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะปัญหาที่ลูกค้าเนี่ยต้องรออะไหล่เป็นระยะเวลานานดีลเลอร์บางรายเนี่ยก็ไม่รับซ่อมไม่รับงานบริการหลังการขายหนำซ้ำบริษัทประกันบางบริษัทเนี่ยก็ยังไม่รับ ทำประกันให้รถยนต์ยี่ห้อนี้อีกด้วยก็ต้องมารอดูกันต่อไปว่า NETA เนี่ยจะสามารถดำเนินธุรกิจในประเทศไทยต่อไปได้อีกยาวนานแค่ไหนหรือว่าจะมีการเปลี่ยนแบรนด์ไหมหรือจะมีการแบบว่าขายกิจการให้นายทุนเจ้าอื่นมาทำดำเนินการต่อหรือเปล่าอันนี้ก็เดี๋ยวรอดูกันต่อไป
และคลิปนี้สนับสนุนโดย Fast Was แพลตฟอร์มอสังหาที่เปิดโอกาสให้คุณสร้างรายได้ได้แบบไร้ขีดจำกัด สนใจคลิกที่ลิงก์ใต้โปรไฟล์ได้เลยครับ